สวัสดีนะครับผม No Accent f a m o n นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Bulk Up กันนะผมซึ่งเราก็เห็นน้องนายเมื่อกี้ผมน้องนายกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว
ไกลเป็นเส้นสปาเกตตี้อะ
นอกจากการแบบ
ได้
บึกบึน เคยเห็นการ์ตูนแนวซุปเปอร์ฮีโร่
มาอยู่ใกล้ๆหน่อย
เออ มามานะฮะ
มาอยู่ใกล้ๆหน่อย
พี่แข็งผมมีของเล่นใหม่แล้วอ่ะพี่แข็งผมมีของเล่นใหม่แล้ว
เออ เออ เฮ้ย เต้แค่แค่มีละแค่มี snowball ใช่ไหมแค่อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งอยู่นิ่งก่อน
ฟิวนี่ของเล่นใหม่ผมเห็นไหม
เข้มกลายเป็นน้ำแข็งเลยว่ะเฮ้ยตี้อะ
เฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมขอถ่ายรูปก่อน
ตี้อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออถ่ายแล้วอ่ะ อ่ะแชะเออ มันดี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 แค่แค่ดูรูปตัวเองดิ
เชะ
เหี้ยเออโอ้
เออคนหน้าสวยแล้วก็สวยงามอ่ะสวยงามอ่ะ
แตกเลย เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไรประโยชน์เอา เก็บ โอ้โหแล้วไป
เอาวะ ทำอะไรกับพี่ค่ะเกบิ
ระเบิด เออ
ไม่
ชีมีใบเจอ
อันนี้เป็น อาวุธแบบไอ้นี่เว้ย
งั้นฉันจะเตะฉัน
ล่อมันมาที่ท่อล่อมันมาล่อมันมาเฮ้ยมานี่
เราเราเราไม่ต้องรอแล้วตบมันเลยตบมันขยี้
โอ้ยฉันใช้ตัว
เออ
มัน
ป๋อง
บกอัพ
กูอัดกระป๋อง
บกอัพไม่มีคำว่าย่อท้อออกเปียกเปียกปูน
เออ หืม
ฉันจะใช้
ขนมเปียกปูน
เอาซะเฮ้ยนั่นคนรวยคนรวยไป
แกกลายเป็นขนมเปียกปูน
พี่ครับขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์เอาหายไปแล้วอุ้ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเป็นวีรบุรุษ
ลูกงามคนดีคนเดิม
เมื่อกี้เป็นกล้าม ในเมื่อเกมนี้เป็นเกมแนว simulator แล้วก็หาทางที่จะสนุกได้หลายแบบเช่นเตะชาวบ้าน้
ขี
เออโอ้โห
เฮ้ยโดนพัดพาไปกับสายลม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยชาวบ้านโอ้ชาวบ้านหน้าตาน่าเกลียดเลย มานี่เลย
ปิ้ว
เออ
พี่โน่ไปบุก
โอ้โหไกลดังนั้นเลยโอ้ย
ไปบุกฐานทัพกันไหม เฮ้ยบิดคมคมบิดคมคม
เฮ้ย
อุกกาบาต
เฮ้ยโอกบะโอกบะ
เอาน้ำแข็งมาเอาไอ้นี่มาเอาไอ้
เอา stun stun โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
นี่มาเอาน้ำแข็งน้ำแข็งอืม
เออ
ผมผมเป็นคนทุบหินนะอย่าแย่งของกันสิ
เออ นี่
โอ้
เคยเคยเคยดูโจโจ้ไหมเนี่ยเราจะไปตามล่าปราสาทเลย
ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
สตันเหรอ
นายทำอะไรกับเพื่อนฉันน่ะ
สตันกลายเป็นน้ำแข็ง
ผมโดน
เฮ้ย
ผู้หญิงรังแกฉันต้องต่อยมัน
เออ
เออ
นี่ไงเสร็จแล้ว
มันเล่นแล้วมันเล่นของแรง
เออ เออ
ตอนนี้มันต่อย
โอ้โห มันไกลดังนู้นเลย
เราไปร้านสะดวกซื้อดีกว่า
เออ โอ้ยโดนเขาตบแล้ว
อืมถ่ายอยู่ปะ
ไปร้านสะดวกซื้อก่อนถ่าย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 ทุกตรงนั่นแหละ
นี่ไปโอ้
อืม
ย
เพี้ยมแข็งเบื่อ
อืม
ไม่มีการนิ่ง
นี่กินโคก เอ้ยประตูเปิดแยกเป็นเปิดเข้าไปเลยโอ้โห นี่กินโซดาโอ้โหกินโซดามากเกินไปหน่อย
มีภูเขาไฟอ่ะ
กินโซดากินโซดา กินโซดากินโซดาน้ำแข็ง
ถังระเบิดมา
ฮะ
ผมติดบั๊กอะทำไมเนี่ยผมติดบั๊ก
ติดบัก
มาขึ้นไปบนตึกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 เอง อ้า
เชี่ยนี่
มันชัดชัด
โอเคขอบคุณ ฉันได้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะผมได้ถังระเบิด
ไปดิ
ตอนนี้ผมมีถังระเบิด
อันอาจารย์ มันลังเลนิบนานไอ้กูค่ายกันลำลือ
ผมมีถังระเบิด นายอย่าลบหลู่
จะลบหลู่มีปัญหา พลังจิต
เออเอาเพื่อ เฮ้ย
โดนพัดมามีกับสายลม
เฮ้ยน้อย
ที่กระตังที่กระตังที่กระตัง นี่ไปดิโดนไปดิ
เฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะเว้ย
นี้สิ
เป้ง
เออ
อยู่แล้ว
เอ้ยระเบิดกระจาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาระเบิดระเบิดระเบิดเออให้มันดูดระเบิด
เออพี่อโน่
นี่
โอ้ยเราไม่เหลือระเบิดดีๆ
ฉันไม่ยอมแล้ว
เฮ้ย
ผม
เดี๋ยวเป็นโลกเออ
เออฉันโดนไปอีกแล้วฉันไม่ยอมโดนเตะอีก ฉันเริ่ม
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดีถ่าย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 เอ้ยยิ้มแฉ่งจังเลย
อย่าเตะผมช่วยด้วย
โอ้ เผลอแตะรูปปั้นไปนิดนึง รูปปั้นเลยตายเอ้ยลำเออ
แป๊บนึงนะ
นั่งดีกว่าเออ
อ้าวได้
เฮ้ย เนี่ยเกมเกม
นายมาเตะฉันเหรอ
อยาก อยากแค่ไปเจอกันข้างบนนะเว้ยเรามีพลังเราก็เลยสามารถกระโดด
ผม ผมสามารถกระโดดได้แต่ผมจะเอาอาวุธลับผมไปอ่ะผมทำไม่
กระโดดง่าย
ดูนะ
ได้
เออ อ่าเห็นไหมกระโดดได้ด้วย
เฮ้ยไม่เอ้ยจริงด้วยว่ะมีอาวุธลับอยู่ข้างบนแล้ว
เออ
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ใช่ อี
น้องนาย เตะ
กระโดดขึ้นไปข้างบน
ฉันจะเก็บของ กระโดดยังไงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อต้องซื้อเอา
กล้องจะใช้เออ
ยิงมาดิยิงมาดิ อม
เออโอ้โห เฮ้ยนี่คือปราสาทของดีโอ
ซุปเปอร์จอนนี่แพง
นี่คือปราสาทของโอ้โห เราต้องทำลายปืนใหญ่ให้หมดเพื่อที่
ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ยฉันหาไม่เจอเลยทุกคนอยู่ไหน
อืม โอ้
โอ้โหอะไรน่ะ
เออ
โอ้
อืมอืมไม่ขึ้นเลย โอ้ยเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ผมเป็น sniper ได้ไหมขอ
แป๊บนึงอ่ะลุงบริสุทธิ์หายไปไหนหมดเนี่ยอ้าว ไม่ควรจะคงจะมีปราสาทไม่ใช่เหรออ้า
น
อื
ี่
ม เฮ้ยเจอใครก็ไม่รู้เอ้ยเขาต้องเป็นคนดีได้พี่ครับช่วยผมได้เอ้ย ไม่นี่ไม่ใช่คนดีเลยว่ะ
ทุกคนอยู่ไหนอ่ะทุกคน
เพียโน ผมสามารถกำจัด
โอ้ย
อยู่ที่ปราสาท
สามอันภายในเวลาเดียวกันได้เลยอ่ะ
อยู่ที่ปราสาทแล้วเหรอ ปราสาทไหนวะ
อ๋อประสาทพี่แข็งมาแล้วแต่ผมจะ
อืม
one shot one kill
อ้าวนี่ไงนายอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งของกระโดดสูงชากระโดดสูงที่สุดในโลก เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวที่ ระเบิดแห่งความว่างเปล่า
เฮียโน่หมดละ
เดี๋ยวจัดการเอง
ดูดผมเพื่อ
นี่รวมร่างเรากลายเป็น
หนึ่งเดียว
เออโอ้โหยังไม่ทันโชว์เท่เลย ก็กากไปซะงั้นอะ
เฮ้ยพี่น้องผมมีอุกกาบาตผมมีอุกกาบาต
เออ ไอ้เสกอุกกาบาตเลย
ฉันโดนดูด ครับ
ฮะอะไรอะ
ปิดสิ ไม่มีอะไร
พี่โน่เข้ามาใกล้ๆตูม
ฮะ
ผมมีอุกกาบาตเดี๋ยวผมใช้ดู
โอเคเออ ทุกคนแหลกกระจะแหลกละเอียดจนเป็นโจ๊ก
อ๋อ
ผมของ
เอ้ยต่อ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 ยแล้วเร็วเร็ว
ต่อยแล้วต่อยแล้วพี่น้ำแข็งต่อยแล้ว
แล้วไม่ต่อย แล้วไม่ต่อยแล้วยืนเฉย
เอ
เออน่ะแล้วเราก็จะพุ่งเข้าไปเก็บ
อเออนั่นแหละ น้ำแข็ง
เออเออเงินระเบิดเงินเฮ้ยไม่นะ
เงินระเบิดระเบิด
เฮ้ย เงิน
ระเบิดเงินเงิน
เงินเงินเงินเยอะ
ระเบิด
เงิน
แยะเลย
ระเบิดเยอะๆเลย
เฮ้ยเงิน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 เอาเงินเงินนะเงิน
เอาเงินมาเอาเงินมา
เดี๋ยวบาทก็เอาเลย
ฮะ
ตูด เตะเตะเตะ เอาระเบิดไปโยนน่าจะง่ายกว่า
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้มันโยนไม่ได้
ไม่ได้มันโยนไม่ได้
เฮ้ยไปเดี๋ยวเฮ้ย
เออไปดิ
โทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปดิไปดิไปดิ
อย่าอย่าอย่านี่ว่าเราสร้างศัตรูภายในหมู่กันเองอ่าเดี๋ยวช่วยกันอ่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่าไอ เออนั่นแหละ นี่อย่าเลย
เออผมขอทำลาย
เฮ้ยคนจะรอของดีอยู่ใช่ไหมล่ะ
อิฐได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยจะแตกแล้ว เอาไงไม่แตกสิ
ไม่ผมไม่อยากเตะผมไม่อยากเตะ
เอ อ
มันต้องมีบทลงโทษสำหรับพวกไม่เชื่อฟังแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมตั้งของตั้งตั้ง
นี่บทลงโทษสำหรับพวกไม่เชื่อฟัง เออ
ว้าย
แล้วแล้วเดี๋ยวเราเป็นปฏิกิริยาแบบเนี้ย
เดี๋ยวว่าไม่เชื่อ
มันเป็นไม่ได้ มันไม่ได้ทางเดียวก็คือเข้าไปต่อยเท่านั้น เพราะว่าหมัดเรามีพลังแรงสูงกว่าระเบิด
โอ้ย
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้าว
เฮ้ยแล้ว
เออของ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 
เฮ้ยแล้วผมจะจับ
เออระเบิด น้ำแข็งน้ำ ฮะ
ฉันโดนระเบิดไฟพวกนี้
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเราก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันน่ะ
ใช่ผมไม่เคย้เจอแบบนี้เหมือนกัน
โอ ย อ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวให้ของขวัญปลอบใจอ่ะ
อ่ะพี่แข็งพี่แข็ง
เอาไปเลยเนี่ยของขวัญปลอบใจเนี่ย เออ
โอเค เฮ้
ในนั้นไม่ติดของกัน
ไม่ไม่ไม่ต้องมีคนมาทุบหินให้ก่อนเฮ้ย
โอเคก็ได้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 
คนมาที่เราไว้ แล้วก็เลยทุบหิน
เจอกัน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  เฮียโอ้ยโอ้ย เร็วสิแก๊บแก๊บแก๊บอุตส่าห์ยืนงงๆเฮ้ยระเบิดน้ำแข็ง
เก็บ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 
อีเราเราเร็วกว่าเราเราได้เปรียบ
พี่น้ำแข็งออกจากห่างผม ออกจากผมหน่อย
โอ้ยนั่นใครอ่ะเอ้ยนี่มันซานตาเนี่ย
พี่น้ำแข็งออกจากผมหน่อยได้ไหมพีซ
จ้าจ้าเฮ้ยเรียกเรียกไปอีกอันหนึ่งดีไหม หรือไม่ต้อง
ฮะ เอ้ย เออ เอาละ เออ
พี่น้ำแข็งออกจากผมหน่อย
มัน
สามสองหนึ่ง
เฮ้อ
ตูม
อุ้ยมีคนสร้างระเบิด
เออ
ก็ผมไง
เอ้ย
ก็นี่คือของขวัญสำหรับพี่น้ำแข็ง
ใครจะเตะใครจะเตะใครจะเตะ
อ๋อผมเองเพราะผมเป็นคนสปาวมัน
เอ้ยระเบิดหายหมดเลยเนี่ย เออ เออนี่ระเบิดขอระเบิดนี้ขอระเบิดนี้ด้วย
เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเอ้ยอุกกาบาตอีกอันหนึ่ง
ก็บาทเอาไป ผม
เอ้ยขอตังค์ก็พอเพราะเราต้องการพลังจิตที่สุด
นี่โอ้ระเบิดระเบิดพลาสมา
เราต้องการพลังจิตแล้วเนี่ยเพราะเราอิจฉาน้องนายเหลือเกิน
อะไรนะ
เราต้องการพลังจิตเลยเนี่ยเราอิจฉาน้องนายเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
เราอะ
ผมจะผมจะซื้อพลังพิเศษดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อพลัง นี
พลั่งอะไรวะ
ผมมีพลังใหม่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
จากยูนิเวิร์สไหม
มีตาเลเซอร์สองแสนบาทไอ้นี่เจ็ด พระเจ้าใครขายราคาแพงขนาดนั้นวะ โอ้ย พลังเลยฮะฮะ
พี่อโน่รู้ไหมว่าตอนแรกผมมีแปดหมื่นกว่าเลยแหละ
อ่า
เอ้ย
แล้ว
จะไปไหนล่ะฮะ แกหนีพ้นท่าน
อันนี้อะไรผมสงสัย
ไม่พ้นหรอกเอ้ยเราเราให้เขาปล่อยหนีไปก่อน
พี่อโน่ พี่อโน่พี่อโน่
เราไปหาอะไรที่น่าสนใจดีกว่า
พี่อโน่พี่อโน่
อ่ะกดทุกคนกดไปที่โลก ฮะ ทุกคนกดไปที่โลกเร็วฮะ
โลกทำไมอ่ะ
เออกดไปที่โลกแล้วก็ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
เออ
แต่ฮาโลวีนมันน่าเบื่อนะ
น่าเบื่ออะไรเราไม่เห็นน่าเบื่อเลยมีตั้งหลายอย่างให้ทำ
โอ้จริงด้วยผมจะไปได้ไปฟาร์มลูกไฟเพราะว่าตอนนี้ลูกไฟผมขาดแคลนมากแต่ว่าผมเป็น
ฮ่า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 ในคืนนี้มีแต่ผีฮ่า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 
sniper ลูกไฟอะ
ไม่รู้จะไปทำอะไรกัน
มีสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีเว้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปก่อน
ก็คือรถนี้
เออรถดิฟรถดิฟรถดิฟเอ้ยใครขโมยรถดิฟไปไม่อนุญาตเอ้ยรถดิฟจะระเบิด
ตุ๊บ
ไม่รถดิฟระเบิดแล้วเฮ้ยแกทำให้มันเป็นคนพังโอ้โห แก
รถดิ
พลังจิต
มันมีแค่คันเดียวในโลกเหรอ
แกทำให้รถดิฟพังเออ ตายไปซะ เออ นั่นแหละ ผลการกระทำของผลการกระทำของคนชั่ว <coughs> เอ้ยเก้าอี้น่านั่งดีขอนั่งหน่อย
นั่นสิ โอ
รถดิบเร็วรถดิบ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 จงมา
้ พี่เราขับกระบะกันเนี่ย
อืม โอ้ยอุกกาบาต เฮ้ยโอดาโอดาอุกกาบาตละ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 ไอ้
อุกกาบาตอุกกาบาต
ให้รถดิบรถดิบรถดิบหายไปไหนเนี่ย
ไอ้ยมันตาย
ไปน้ำโอ
ฉันไปให้แล้วนึง
โอตีตา
เฮ้ยระเบิดน้ำแข็ง เก็บ
มาแล้วเงิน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 จะดูเลยจะดูเลย อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดหมดเลย
รถดิบรถดิบรถดิบ
เฮ้ย
เลยจะ
ลูกไฟนี่หนึ่ง
เอาพาสมามาก่อน รถดิบเจอแล้วรถดิบโอ้แต่เป็นสีฟ้าว่ะ
ด้วยด้วยด้วย
เอ้ยไปดังด้วยไม่ได้โอ้ยอ่า เออนี่มีรถดิบที่เป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในโลกมันไม่ใช่รถดิบธรรมดาเว้ยมันปล่อยระเบิดได้ไม่จำมันปล่อยระเบิดได้ มันรถดิบแบบรถดิบอเนกประสงค์ใน อันนี้เป็นรถเฮ้ยนี่มีคนชั่วกำลังทำชั่วแล้วเราโอ้ยเฮ้ยจะทำอะไรกับรถดิบของฉันน่ะ มีแค่พลังหมัดเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้รถนี้พังได้ พลังหมัดหรือพลังถีบหรืออะไรก็ได้นั่นเลย
ได้
เออ
เฮ้ยขอบคุณ
งั้นฉัน
ขอบคุณที่ประทานผมไปเจอลูกไฟนะ
อืมแกนะแก
อื
แกนะแก
เออ
ม
รถดิฟครับแล้วฉันจะเอารถดิฟให้ได้เลย
นี่
เอ้ยอย่าบด
เออระเบิดได้ขายหน้าซะเลยเออ
นี่
เออ
คือ
เฮ้ยผมตายอ่ะ พี่น้องผมตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ เออนั่นแหละนี่คือผลของการทำน้ำรถดิปัง เอ้ย
ที่มีวายโย
โอ้ไม่เป็นใครมันลองทำน้ำแข็งรูปปั้นน้ำแข็ง
โอ้ใครใส่ไข่จังเนี่ย ฉันล็อกไม่ได้เลยโอ้โห
เออห่างนั่นแหละ <laughs> ไอ้
ให้ถ่ายรูปผมหน่อยได้ไหมถ่ายรูปผมหน่อย
ไอ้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  ไอ้ไอ้โคนันเดอะบาบาเรีย
ถ่ายรูปผมหน่อยถ่ายรูปผมหน่อย
โคนันเดอะ โคนันเดอะ
ถ่ายรูปผมหน่อยได้ไหม
กาปิเดอะบาบาร่า
ก็บอกว่าต้องให้ถ่ายรูปไง
ถ่ายแล้วถ่าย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 เอ้ยเอ้ยไอ้ฟักทองเกะกะโอ้ยไม่ทำอะไรฟักทองอีกอะ
ที่มีบาเก
เออ เฮีย
อยากได้รถจิ๊บอยากได้รถจิ๊บอะอยากได้รถจิ๊บรถจิ๊บอยู่ไหนอะ
โอ้ยรถดิบ
ก็รถดิฟ
ดิบหายไปแล้วรถดิบเออรถดิบ
รถดิฟมันจะ spawn หนึ่งครั้งใน
เรารู้สึกห่อเหี่ยว
ฉันจะ
มันต้องมีคันใหม่ดิ
จิ๊บให้ได้เลย
ใช่มันต้องมีคันใหม่
ที่แบบอืม
หรือว่าคันใหม่ถูก
อ่า ดักๆไอ้รถดิบรถดิบจอดรถรถดิบ อ่า เงย
ไต ไต ไตไต
อีกต่อยก็จะยิ่งทำลายรถดิบคันนี้
ยี่เอ้ยนี่เกือบไปละ
โอ้ยแค่เฉียดเองนะ เฮ้ยใครเป่ากระบะเพียบเลย
เออ
ไปเก็บของดีกว่า
นี่มันอะไรอะมหาสงครามดาวตกเหรอ
ตุ้ม
นี่อะไรอะมหาสงครามหมัดดาวตกเหรอฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้ไอ้มหาสงครามหมัดดาวตก
นี่
โอ้โหอย่างเยอะ ไปกัน
โอ้โห
ต่อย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 ขออยู่เราจะขออยู่
เอ้ยเอ้ย
ต้องมีสักหนึ่งระเบิดเนี่ยเออเก็บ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 ให้หมด
นี่
เก็บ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 
เอ้ยช่วยต่อยได้ไหมช่วยต่อยได้ไหมช่วยต่อยอันที่มีผมกระดุกกระดิกอยู่ได้ไหม
เก็บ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 
เพียโนช่วยต่อยทุกอันได้ไหม
เก็บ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 ให้หมดเลย
เพียโนช่วยต่อยอันนี้ได้ไหม ผมขังอยู่ช่วยด้วยช่วยต่อยอันนี้หน่อย
ฮะอะไรขังอยู่
นี่
อะไรขังขัง
เก็บเก็บเก็บให้หมดรวยละรวยละทีนี้
ตายละ ตาย
เออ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 อืม
แหมฉันพอแล้ว
เอ้ย
รถดิฟรถดิฟรถดิฟของฉันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำทำอย่างนั้นได้ไงวะ
ทำไมมันขับยากจังอะมันดิฟอะ
ก็นี่ไงก็มันดิฟไง เฮ้ยรถ
รถดิฟไม่ได้มาระเบิดเบิดไปเถอะ เฮ้ยรถดิฟมีสองคันเหรอ เออ
ย่าเนี่ย รถดิฟที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
มีใครทุบเตาตกให้หน่อย
เออ
นี่เฮ้ยผมเก็บของเก็บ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 
เอ้ยใครมาเก็บ เออนี่ทอง ทองทองเยอะแยะเลยอ่ะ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 ว้า
รถดิฟรถดิฟทำไมรถดิฟอ้าวใครมันระเบิดเนี่ย
เออ
มาชนกันดิมหาศึกสงครามละมามา
อ้า
ระเบิด
แก
รถดิฟสีแดงของฉัน
เรารู้สึกเป็นตัวร้ายขึ้นทันทีเลย เฮ้ยตอนนี้รถรถอยู่ในสภาพที่ยับเยินอย่างรุนแรงเลย เนี่ยยับเยิน อืม
ยับเยินอย่างยุงแยง นี่ไปดิเออ เข้าไป
คงเก่งแต่พอพัด เฮ้ยสิ
บ
เฮ้ย
เอาออกยังไงมันเจ็บไหมถูกดิ
เฮ้ยนั่นรถดิสีแดงนี่หายาก
โอ้
ปิดผนึก อืม
อืม เอ้ยกระเป๋าใส่ดีดี
อืม
ไอ้โลนั่นใส่ดีไอ้โลนั่นใส่ดีไป
อ้า ว
สมัยก่อนนะตอนตอนตอนนี้นะเด็กๆ
ผนึก
เฮ้ยชื่อ
นี่นะผมเปียป๊าป๊าถอด
บิดผนึก
ถอดเปียให้นี่นะเพราะว่าถ้าแม่
ก็มาดิครับ นี่
ไอ้เราจะพัง
ป๊าป๊าต้องไปหากรรไกรมา
เฮีย ฮ่า
ปุ๊บค้างเลย
ง
เทียโร่อยู่ไหนอ่ะเทียโร่
อืม อยู่ตรงนี้เนี่ย
เลยปุ๊บ
โอ้ยนี่สองคนพอดีเลย
เฮ้ยรถดิฟใหม่รถดิฟใหม่
ไอ้ยาอย่าอย่า เฮ้ยเอ้ย
ขโมยรถดิฟ
ผมไปแล้ว
เออ
โอ้ยฉันก็สาดไฟเหมือนกัน
เออดีเขาเรียกว่าความแห่งความภาคภูมิใจไว้นี่ผมรู้สึกหวั่นเขี้ยวขอเตะไข่ทีหนึ่ง อ่ะ
ผม
เออ
เฮ้ยรถดิฟ
รอให้คนอื่นผมเตะ
โอราโอรา
เตะ อุกกาบาตอยู่เลย
โอราโอเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดคานากิเมต
อีระเบิดระเบิดระเบิดเยอะแยะเลยอ่ะ เหมือนไอคนที่มันสร้างอุกกาบาตมันไม่มีอะไรทำก็เลยเอาอุกกาบาตมาปล่อยเล่นอ่ะ เฮ้อเฮ้อเนี่ยเนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว
ใส่
ถ้าเราได้อุกกาบาตเราก็จะได้ระเบิดอย่างอื่นด้วย เอ้ย
นี่ โอ้ยยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเอาสายฟ้ามาดีกว่า
มันไม่ใช่สายฟ้าแต่จริงมันคือคริสตัล
ไม่ระเบิดสายฟ้าแล้วผมได้ระเบิดสายฟ้าแล้ว
เฮ้ย
อะไรนะอะไรสายฟ้านะ
เราใช้ของเราใช้หน่อย
เอ้ยแกไปข่าวเอาไปฉันเหรออ้าเจ้าตาเอาหมายรถดิบให้ได้นะ เอ้ยดิรถดิบข้าวเว้ยเอ้ยเอางี้เหรอ
ไม่โดน
เออ นี่แกรถดิบรถดิบรถดิบข้ารถดิบข้า รถดิบของข้าสุดบูน อืม
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วไอ้บักโนโนกายนี่นะ
เออ
ฟังมีความ
นี่
โลภเขา
งูเขาอะไรฮะอ่าอ่า
โอเคระเบิด
เออ
ตู้
เอ้ย เอ้ยสงมหาสงครามรถดิบเว้ยเนี่ยมันไม่ใช่คลิปเล่นกล้ามอะแต่มันคือคลิปมหาสงครามรถดิฟเลยว่ะวะเริ่มงงแล้ว เอ้ยเฮ้ยแป๊บนึง ไอ้แป๊บนึงอะเข้มเข้มเข้มแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเวลาแป๊บนึงเออ ก็เห็นตามหนังไหมที่มันจะมีแบบฉากพระเอกเดิมมันจะระเบิดแบบโคตรเท่อะ เอออยากลองทำอ่ะ
อ่าทำไม
อยากลองทำอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวทำให้ทำให้แป๊บนึงแป๊บนึง
อืมแป๊บนึงขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านก่อนขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านเออ แล้วทีเนี้ยหน้าบ้านอ่ะให้ปาระเบิดแบบนี้เยอะๆเลยเว้ยโอ้
ตู้ มา
เหมือนหน้าบ้านจะไม่ได้ต้องข้างๆบ้านดิ อืม
โอ้เอ้ย
นะ
แป๊บนึงนะอุ้ย
ยัง เออเออแปะระเบิดเยอะๆอืม
เอาอีกแล้ว แป๊บนึงนะ แป๊บนึงยังขึ้นมาไม่ได้เลย แป๊บแป๊บแป๊บ
มา เออ ไปดูรูปดิ
นี่มาแล้ว
ขอดูรูปหน่อย รูปรูปรูป อ้า โคตรเท่ดูดิอ้า อัพเอาอัพเลยอัพเอาอัพ
ไหนอ่ะขอดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
น้องทำไมดิ
วัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเออ
กดยังไง
คันแล้วโอ้ยโทษโทษโทษขอโทษอ้าว ขอโทษขอโทษเมื่อกี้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 มันเกิดปัญหา
อ่า
ไม่ได้มีเจตนาไอ้นี่นะ
นี่
โอเค
เออ
อ่า
ไอ้เข้มออกไปไกลๆก่อนออกไปไกลๆกัน
ได้ ก่อน
ให้กดไปที่อะไรอ่ะกดไปที่ไอ้ข้างบนน่ะแล้วกด capture แล้วกด on น่ะมันจะมีปุ่มค้างเลย แล้วทีเนี้ยพอเรา
ไหนเรากดตรงไหน
เนี่ย แล้วเกิดมันมี
กดตรงไหนก่อนดีก่อนดีก่อนให้กดตรงไหนก่อน
ให้กดไปที่ไอ้มุม
ให้กดตรงไหนก่อน
ซ้ายบนซ้ายบนที่มันมีรูปสัญลักษณ์ Roblox อ่ะ เออแล้วเข้มอยู่แล้วเข้มก็มาอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วเข้มก็เดินประมาณเนี้ยเออเดินแบบเออไม่ต้องเดินก็ได้อยู่ประมาณเนี้ยแล้วเอฟเฟกต์มันจะไม่นี่เว้ย เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะได้ถ่าย เออ แล้วก็กดโอเคแล้วกดไปที่ capture แล้วเปิด on นี่เนี่ยพอฉากหลังอ่ะมันแล้วพอมันระเบิดแล้วเข้มระเบิดแล้วเข้มก็กดเลยโอเค เปิดหรือยัง
โอเคโอเค
เข้าใจแล้ว
สาม
สาม
แป๊บนึงอย่าก่อนอย่าก่อนอย่าก่อน
ฮะ
โอเคสาม
สอง หนึ่ง เออ ไปแค่ฟังรูปสวยๆอ้าวพี่ไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้อ่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย หาอยู่หาอยู่หาอยู่
อืม
มันจะดูยังไงอ่ะ
ก็กดไปที่มุมซ้ายบนแล้วก็กดไปที่ capture เหมือนเดิมอ่ะ
หาไม่เจอมันจะมันจะหา ใช่ใช่ใช่แล้วอ๋อกดที่ capture แล้วมันจะเห็นรูปเหรอ
เออ กดไปดิ
อ๋อโอ้โห
ไปไงฮังโคตร
อย่างตึงครับ
<laughs>
เอาเอาเอาเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้
เออแป๊บนึง
เออ
ไอ้แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้สึกว่านิ้วมันมันแล้ว
ตอนนี้ เก๊กไวเบียเลย
นิ้วเริ่มเลี่ยนแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้เดี๋ยวติดระเบิด
เอาตรงไหนดีตรงนี้โอเค
เพียโน
อืม
เดี๋ยวติดระเบิดตรงไหนอ่ะ
ดู
ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง
ตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้เนี่ย
ตรงนี้ก็แล้วกัน
ติดเลยเออติดเยอะๆเลย
เฮ้ย ผมสามารถทำบักยืนบน villager ได้ด้วยอะ
แต่ขึ้น เฮ้ย เออ โอเค เดี๋ยว กดระเบิดพร้อมกันนะ สาม อย่าเพิ่ง สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
ตู้
เออเดี๋ยวดูสิ เนี่ย เนี่ย
มันตายอ่ะ
<laughs> ภาพแห่งความ <laughs> ภาพแห่งความเออ
เจ๊รอดู
โอ้พี่เรื่องผมถ่ายได้ตอนนี้ผม
โอ้ย
ล้มเลย
โอ้ยอย่าอย่าอย่า นี่คลิปกี่นาทีแล้วโอ้ยี่สิบห้านาทีแล้ว เราว่าเราเริ่มปิดคลิปดีกว่าเออ อยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว หาย อ้าว หายกันทุกคนเลย
แป๊บนึงผมหาทางลงมาด้านล่างมาพี่
เอาเป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ใช้พลังชัดชาติไปบุกเอง
save ได้ไหม
เออ พอแล้ว โอเค เออ มาเลย หันมา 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 อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอแป๊บนึงนะ
สำหรับวันนี้เราก็ อืม
กลับไปที่เท้าได้ไหม
อะไรอะไร
แล้วค่อยไอเนี่ย
เออ กลับไปที่เมืองดีกว่า โอเค แล้วก็จบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe กันด้วยครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่อง เค โอ จี Gaming ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บายบาย
จกกึย